สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องเก่งสยาม Channel นะครับ ก็เว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หูฟัง ใส่หูฟัง ฟังเอาเด้อครับเด้อ เว้าดังบ่ได้นะครับ ข้างหลังเป็นอาร์มกนวลครับ ตรงไปนั่นก็เป็นพี่เปาวงนิยมนะครับ นักร้องนำวงนิยมนะครับ แล้วก็ผมเก่งสยามนะครับ แจ้งข่าว แจ้งข่าวครับ ผมติดเชื้อโควิด 19 นะครับ โควิด 19 ครับ อาร์มกนวล แล้วก็พี่เปาวงนิยม และมีซองดูฮี แต่ว่าซองดูฮีรักษาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่วันนี้ผมรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ ก็รักษากันอยู่นะครับ เพิ่งได้ 2 วันมั้ง ใช่ไหม วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ นอนหลับดีครับ กินข้าวแซ่บคือเก่า ก็บ่มีหยังนะครับ อาการมันก็เป็นคล้ายๆว่า อาการเริ่มแรกเลยนะครับผม ก็คือมีไข้นะครับ คือมันน่าจะฟักตัวเต็มๆที่แล้วล่ะนะครับ ทีแรกไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาที่สุดก็ทรุดลงบาดเดียวนะครับ มีอาการเป็นไข้นะครับ แล้วก็เวียนหัวนิดนึงนะครับ แสบคอ แสบคอ แล้วก็มีไอ มีเสมหะ คอแห้งนะครับ และมีอาการท้องเสียเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ได้เสีย ไม่ได้แบบว่าจนท้องผูกนะครับ แล้วก็มีอาการแบบออกฮ้อนโต ออกฮ้อนโตแล้วก็หนาวคือจั่งสิเป็นไข้ เจ็บกระดูก เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ ตอนนี้ก็รักษากันอยู่หลายคนนะครับ ก็มีคนป่วยก็ในนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดคนได้นะครับ รวมถึงพวกผมด้วยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษน่าจะติดหลายคนแล้วนะครับ ก็สายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่นะครับ รอบที่ 3 นี้มันจะไม่ค่อยแสดงอาการนะครับ ไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่นะครับ ก็บ่ค่อยแสดงอาการปานใด แล้วก็แบบว่าติดกันง่ายนะครับ ติดง่ายมากนะครับ บ่ค่อยแสดงอาการปานใดนะครับผม แล้วก็มากับลมนะครับ คือเฮาบ่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนติดในชุมชนคนหนึ่งนี่คือลามไปเบิดนะครับพี่น้อง นะฮะ พี่น้องก็เฝ้าระวังนำเด้อนะครับ โควิดนะครับ อันตรายมากนะครับผม บางคนอยู่วงการบันเทิงนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ มารับผิดชอบทางสังคมดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนมันสิบานปลายนะครับ ก่อนมันสิบานปลายไป มารับผิดชอบทางสังคมกันดีกว่านะครับ รับผิดชอบสังคมหยัง ไปกักตัวนะครับ ถ้ารู้ว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงนะครับ ไปกักตัว ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็สวมแมสตลอดเวลา อย่าไปที่ผู้คนชุมนุมเยอะนะครับ อย่าไปหม่องชุมชนแออัดนะครับ ให้เฝ้าระวัง อย่าไปที่ชุมชนนั่นละนะครับ เฝ้าระวังกันนะครับพี่น้อง เป็นห่วง เป็นห่วงครับ ผมเป็นห่วง FC ที่มาถ่ายรูปข้างๆ ผมมากๆ แล้วก็เป็นห่วงผู้คนที่พบเจอผมนะครับ ผมเป็นห่วง คือเป็นห่วงสุขภาพจิตเขา แล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกนะครับ โอเคแหละนะครับผม ถ้าสมมุติว่ารู้ว่าไผติดโควิดนี่ ทุกคนก็ต้องกลัว ก็ต้องย้านนะครับ ทุกคนก็ต้องกลัวและหลีกเลี่ยง แล้วก็ย้านนะครับ ผมยังบ่ฮู้ว่าออกไปนี่เพิ่นก็ยังสิมีคนกล้าเว้านำผมบ่นะครับ จริงๆ มันโรคโควิดนี้มัน ถ้าสมมุติว่าหายแล้วก็คือเชื้อมันไม่ ถ้าสมมุติว่าผมหายแล้วนะครับ เชื้อมันก็สิบ่แพร่กระจายต่อ เชื้อมันก็สิบ่แพร่กระจายต่อแล้ว มันก็สิบ่ คือเสี่ยงที่จะติดอีกครั้งน้อยมากนะครับ แต่ 1 ในล้านนะครับ เห็นคุณหมอบอกงี้นะครับ ก็เชื้อพวกผมที่ได้รับนะครับ เป็นเชื้ออ่อนๆ นะครับ ไม่เชื้อร้ายแรงมากนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็มีอาการไอ หอบเหนื่อยนะครับ ผมแจ้งมาวันนี้ก็ไข้ลดนะครับ ทีแรกไข้ผม 38 นะครับ 38 องศาจุด 5 เลยนะครับ ไข้สูงมากครับ ถึง 39 นะครับ ตอนนี้ก็ 36.5 นะครับ ไข้อยู่ที่ 36.5 ก็ถือว่าอยู่ กำลังกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ เป็นไข้อ่อนๆ นะครับผม คุณหมอบอกว่าคือมันก็เป็นไข้หวัดธรรมดานะครับ มันเป็นไข้หวัดที่เราเคยเป็นธรรมดา แต่มันติดกันได้ง่ายนะครับผม มันติดกันได้ง่าย แล้วก็ถ้ามันลงปอดนี่มันรักษายาก คนที่จะลงปอดในต่อเมื่อก็คือแบบว่า คนที่มีโรคประจำตัวนะครับ เช่นเป็นภูมิแพ้ เช่นเป็นความดัน <coughs> เบาหวาน โรคนั่นโรคนี่จั่งซี้นะ มันก็สิแบบแทรกซ้อนเข้าไปหั้นนะพี่น้อง มันสิแทรกซ้อนเข้าไปนะครับ พอแทรกซ้อนเข้าไปแล้ว มันสิเฮ็ดให้เราทรุดตัวนะครับ มันสิไปหยอกปอดเราบาดนี้ มันสิเฮ็ดให้ปอดเราเสียหายนะครับ การป้องกันก็คือ ตอนนี้หมอเพิ่นให้ผมกินยาแก้ไอยาพารานะครับผมยังเป็นเชื้ออ่อนๆอยู่ก็คือเฝ้าดูรักษาตามอาการ รักษาตามอาการนะครับผม รักษาตามอาการนะครับ ยังไม่ได้กินยาฆ่าเชื้อนอกจากจะลงปอดนะครับ ก็ต้องกินมียาต้านนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนก็เฝ้าระมัดระวังนะครับผมโรคโควิดนี่ มันไม่ใช่โรคที่น่ากลัวแบบเป็นไวรัสที่น่ากลัวเป็นแล้วก็ตายอะไรที่ทุกคนคิดนะครับ มันเป็นโรคที่ติดกันง่าย สัมผัสกันแล้วก็ติดกันง่ายเฉยๆนะครับ มันก็เป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ เพียงแต่เราต้องป้องกันให้ทัน ป้องกันให้ไว เช่นสวมแมส และก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ หลีกเลี่ยงผู้คนนะครับ ผมไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเจอผู้คนเลยก็ดีมากมากนะครับ สำหรับใครที่ทำงานก็ให้ระมัดระวังที่สุด <coughs> นะครับ ให้ระมัดระวังที่สุดเด้อครับพี่น้อง เป็นห่วงสู่ผู้สู่คนนะครับ ดูแลสุขภาพกันนำนะครับผม บางคนนี่กลัวโควิด กลัวแบบว่า บางคนเนี่ย โรคโควิดเนี่ยกลัวพวกผมนะฮะกลัวแบบว่า คือรังเกียจเลยอะ คือรังเกียจเหมือนเราเป็นขี้ในส้วมอะ <laughs> ก็เข้าใจนะครับ ก็เข้าใจว่าทุกคนกลัวนะครับ ผมก็พยายามเสพข่าวให้ดีนะครับ บางคนเอาไปพูดมั่วซั่วว่าติดเชื้ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ครับบ่ต้อง อันนั้นเด้อพี่น้อง บ่ต้องตกใจนะครับ ผมก็ถ้าใครเป็นก็หลีกเลี่ยงแค่นั้นนะครับผม ถ้าหายแล้วก็เขาก็จะกักตัวแล้วก็ตรวจอีกรอบนึงจนไม่มีเชื้อ เขาถึงจะปล่อยออกมานะครับผม พยาบาลไม่ปล่อยออกมามั่วซั่วแน่นอนนะครับ โรงพยาบาลไม่ปล่อยออกมามั่วซั่วแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ ถ้ารู้ว่าใครเป็นโควิดก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เราอย่าซ้ำเติมกันนะครับผม แล้วก็อย่ากาดตกนะครับ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่า ไม่ใช่ว่ากลัวจนแบบว่า คือจั่งใดล่ะ แบบจนรังเกียจกันน่ะ คือบ่ได้ให้มารังเกียจกันบ่ได้ให้มาอิหยังกันนะครับ คือจั่งเคสผมเนี่ย ผมประกาศลง Facebook ของผมนะครับ ว่าผมติดเชื้อโควิดจั่งซั้นจั่งซี้ก็มีคนประมาณว่าย้านจนแบบว่าตกใจจนแบบว่า คือย้านแบบว่าอันนั้นโพดนะครับบ่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวถ้าเราป้องกันดี ถ้าเราตั้งรับดีนะครับผม ตั้งสตินะครับ ตั้งสติอย่ากลัวจนเกินเหตุนะครับ โรคนี้มันอยู่ที่ใจเรานำนะครับ ใจเรามันจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาพี่น้อง มันอยู่ที่ใจเรานะครับ ว่าเราจะสู้บ่ นะครับ พี่น้องบางคนอาจจะ สงสัยนะครับว่า ทำไมได้อยู่ กันหลายคนนะฮะ เพราะ
มันเป็นจั่งซั้น
เท่าที่รู้มา นะครับว่า คือ เชื้อเดียวกันมันก็ไม่เป็น ก็ เชื้อเดียวกันนะครับเชื้อเดียวกันแล้วก็ไม่รุนแรงมาก นะครับผมก็ไม่ติด
คือกันกับอีสุกอีใสครับ
คือกันกับอีสุกอีใสก็คือ บ่ได้ติดกัน ง่ายขนาดนั้นนะครับ ก็คืออยู่ห้องเดียวกันก็จริงนะครับ แต่ถ้ามีภูมิคุ้มกันที่ต้านโควิดได้แล้ว มันก็จะไม่ติดนะครับมันก็จะไม่ติดมันก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ ก็ดีนะครับติดปุ๊บ เฮ็ดให้เราสร้างภูมิคุ้มกันของเราขึ้น ให้ตั้งรับโควิดได้เราก็สิบ่ติดอีก แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันเจ้าของ ป้องกันคนรอบข้าง ต้อง save ตัวเอง save คนรอบข้างทุกอย่างนะครับ ฝากพี่น้องด้วยก็แล้วกันนะครับพี่น้อง FC นะครับ ก็เข้าใจอยู่ว่ามักม่วนนะครับ ไผๆก็มักม่วน นะครับ มักม่วนอยากม่วนอยากไปเล่นสงกรานต์อยากไปเที่ยวนะครับแต่ อะไรจะตามมาทีหลังก็ระวังด้วยนะครับ โควิดนี่แหละระวังโควิดนี่แหละนะพี่น้อง ขอบคุณครับผมมาแจ้งข่าวว่า ผมกับทีมงานนะครับได้รับเชื้อนะครับ ทีมงานผมคนอื่นๆก็ไปตรวจเบิดแล้วก็บ่มีเชื้อ ก็ให้กักตัวนะครับ14วันแล้วก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็ หายถ้าหายก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กักตัวอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ผมยกเลิกงานไป ทุกงานนะครับผม ก็บ่มีเงินบ่มีหยังคือกันนั่นล่ะพี่น้อง จนคือกันนะครับ เฮ็ดจั่งใดเราต้องเอาชีวิตเจ้าของก่อนนะครับ เงินมันก็ สำคัญอยู่แต่ชีวิตเราสำคัญกว่านะครับ ก็ ถ้าไผอยู่กลุ่มเสี่ยงเด้อไผอยู่กลุ่มเสี่ยง สามารถไปตรวจได้ฟรีนะครับที่โรงพยาบาลรัฐนะครับไปบอกเขาว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ตรวจได้ฟรีและรักษาฟรีนะครับผมอย่าไปโรงพยาบาลเอกชนนะถ้าสมมุติใครมีประกันที่เอกชน มีประกันภัยที่ทำไว้นะครับก็สามารถไปได้นะครับผมก็ประกันรัฐจะจ่ายให้ แต่ถ้าใครมีบัตรมีสิทธิ์บัตรทองแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยโรงพยาบาลรัฐเขา ก็พร้อมที่จะดูแลคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมหวังว่า เราจะได้เจอกันนะครับเมื่อผมหาย แล้วก็โควิดหายไปจากประเทศไทยนะครับผม หวังว่าเรา หวังว่าเฮาสิบ่รังเกียจกันนะครับ ผมจะรักษาให้มันดีที่สุด ให้มันหายขาดนะครับ จั่งสิไปพบปะกับพี่น้องได้นะครับผม ตอนนี้ก็รักษาตัวเจ้าของก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมไปไสบ่ได้ครับ อยู่แต่ในห้องกับพวกอ้ายๆ เพิ่นทุกผู้ทุกคนนะครับ คุณหมอก็มาเฝ้าเป็นระยะๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผม สู้ๆ ครับ สู้ๆ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ